โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการตอบคำถาม Q and A นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมไปพักชมโฆษณากันก่อนเลย
ร้าน Next Shop เป็นร้านบริการขายไอดีราคาสุดคุ้มเลยนะครับผมมีตั้งแต่ราคาหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปเลยนะครับผมท่านผู้ชมอย่าลืมมาใช้บริการให้เขาด้วยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับท่านผู้ชมเอาละนะครับท่านผู้ชมก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปชมคลิปนี้นะครับก็วันนี้ผมมีร้านแนะนำร้านฟาร์มดีๆมาบอกท่านผู้ชมนั่นเองนะครับอ่ะนั่นก็คือร้านรับฟาร์มต่างๆ Devil Shop นั่นเองนะครับอ่าโอเคก็คือมันมีแบบหลายเรทหลายราคามากเลยอะท่านผู้ชมเออถ้าแบบปัญหาของท่านผู้ชมคือจะหมดไปเลยนะครับท่านผู้ชมแบบเวลาใครที่ไม่มีเวลาฟาร์มนั่นเองท่านผู้ชมอ่ะแถมยังมีห้องให้เครดิตด้วยไม่ต้องกลัวจะโดนโกงอย่างแน่นอนเลยท่านผู้ชมอ่ะและมีห้องพูดคุยสำหรับทั่วไปด้วยนะครับอ่ะยังไงก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างครับก็ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วไปชมคลิปกันเลย
โอเคนะครับผมเนาะหลังจากคลิปแบบก่อนหน้านั้นนะครับผมที่ผมได้โพสต์ขอคำถามไปนะครับผมเนาะมาเดี๋ยวเราเริ่มมันเลยดีกว่าครับผมปะคนแรกเลยนะครับผมเนาะกรทีวีนะครับผม Q and A นายจะแจก Robux ไหมแล้วเมื่อไหร่จะให้ยศเราเออ Robux นี้ผมแจกแน่นอนนะครับผมเนาะแต่ยศนี้ผมให้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมปะไปคำถามต่อไปกันเลย จากคุณสิทธิพงศ์พลเยี่ยมนะครับผมเนาะแฮชแท็ก Q and A ขอ Robux หน่อยได้ไหมได้ครับผมเนาะเดี๋ยวอย่าลืมติดตามข่าวสารด้วยนะครับผมมา ต่อไปเลยนะครับผมแฮชแท็ก Q and A อายุเท่าไหร่อยู่จังหวัดไหนคอมรุ่นอะไรเอออายุผมสิบสี่จะสิบห้านะครับผมอยู่จังหวัดกรุงเทพนั่นเองคอมรุ่น Ryzen ห้า สามหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับผม นับถือศาสนาพุทธนะครับผมเนาะ แรงบันดาลใจก็เป็นท่านผู้ชมนี่แหละนะครับผมเนาะเออไอดอลผมก็เป็นเกี่ยวกับคิงนอนเคดีนะครับผมเนาะเออเพื่อนผมนี่แหละนะครับผมเกาะดังอัพเปล่าแน่นอนครับผมเนาะมาคำถามต่อไปเลยจากพี่กายนะครับผม แอล เค จี จี นะครับผมโปรแกรมอะไรตัดต่อครับ Sony Vegas Pro สิบหก ครับผมปะต่อไปเลยจากปุญญวีจงจินตานนท์นะครับผมเนาะแฮชแท็ก Q and A มีแฟนยังเพื่อนยังไม่มีครับผมเนาะเพื่อนนะต่อไปครับผม T Player แฮชแท็ก Q and A พี่รู้จักคิงนอน เค ดี ได้ยังไงคือเรื่องมันยาวนะครับผมเนาะเออคือเริ่มเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะคือผมเป็นแบบเหมือนเขามาจ้างวาดผมผมวาดรูปอะเนาะเออแล้วคุยไปคุยมาก็ถามว่าอยู่จังหวัดไหนกันอ้าวก็อยู่ดีก็รู้ว่าอยู่เชียงรายแล้วแบบ อ้าวบ้านใกล้กันด้วยท่านผู้ชมเออหลังจากนั้นก็คุยมาเลยเนาะเออตั้งแต่คิงนอนกี่ตับวะประมาณห้าหกร้อยหรือสองพันนี่แหละนะครับผมท่านผู้ชมปะต่อไปเลยพี่เป็นเกย์ไหมแล้วพี่เคย ยังพี่ไม่ได้เป็นเกย์นะครับผมแล้วพี่ก็ไม่ต่อไปครับผมจากช่อง อาร์ เอ็กซ์ ไอ เอ็กซ์ เอ็น นะครับผมเนาะให้ได้ Q and A พี่จำผมได้ไหมเออจำได้นะครับผมเนาะต่อไปครับผมจากคุณชาลิตานามนนะครับผมให้ได้ Q and A พี่อยากได้อะไรจาก เอฟ ซี มากที่สุดอยากได้กำลังใจนะครับผมเนาะเออคือแค่คอมเมนต์อะไรให้ผมก็ผมคือโคตรดีใจแล้วแหละท่านผู้ชมปะต่อไปเลยครับผมจาก Devil Shop นะครับผมเนาะ ถ้าพี่ดังพี่จะทิ้งร้าน Devil Shop หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมเนาะเออใจผมมันดี <laughs> ไม่ใช่แล้วครับผมเนาะปะต่อไปเลยครับผมมาจากคุณอีตูนนะครับผมเนาะแฮชแท็ก Q and A หวยออกอะไรครับพี่เดี๋ยวผมถามซิริให้ครับผม หวัดดีซิริหวยออกอะไร
เลขที่ออก ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
อ้าว โอ้โหท่านผู้ชม ดูดูดูมันตอบ ต่อไปเลยแล้วกันครับผมมา จากท็อปซ่าซ่านะครับผมเนาะให้ได้ Q แอนด์ เอ ตอนที่พี่แจก Robux และผลปีศาจพี่มีความสุขไหม เอ่อ ก็ตอนแรกก็ไม่มีนะครับผมเนาะ แต่ถ้าเกิดแบบมีขอบคุณอะไรพวกนี้มาพี่ก็ดีใจแล้วนะครับผมเนาะ อ่ะ อยากให้แจกอะไรก็บอกเลยแล้วกัน ต่อไปครับผมโฟกัสซานนะครับผม โรงเรียนพี่มีผู้หญิงปากดีเปล่า โอ้โห ไม่ต้องถามครับผม เพียบครับผมเนาะ เออ โอเคครับผม ตต่อไปในสุดท้ายแล้วมั้ง แฮชแท็ก Q แอนด์ เอ ช่วงที่พี่หายไปพี่ไปทำอะไร ทำไมถึงหายไป เออที่พี่หายไปนะครับผมเนาะ เนื่องจากก็ท้อนี่แหละท่านผู้ชม เออเศร้าอ่ะ ก็ท้อนะครับผมเนาะ หายไปก็เพราะท้อนี่แหละ แล้วก็ไปทำอะไรก็ผมนั่งเล่นเกมอยู่บ้านชิวๆนี่แหละ โอเคครับผม คำถามก็หมดแล้วนะครับผมเนาะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเนาะ อ่ะ ถ้าเกิดอยากถามอะไรถามใต้คลิปนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันครับผม บ๊ายบาย